สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนเราจะมาเล่นเกมสาดน้ำสงกรานต์นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็เริ่มกันที่ bet 10 บาทเลยนะคะ เอาเปิดมา scatter ก็มา 3 ตัวเลยนะทุกคน เอาละค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหมุนฟรีกันนะคะ ก็ได้หมุนฟรีกันไปที่ 12 หมุนเลยนะคะ เอาไปกันแล้ว เอาไปที่แว่นนะคะ เอาไปกันที่แว่นแล้วก็เคค่ะ เอาแว่นเข้าดีมากเลยนะฟรีเกมอะ แว่นนี่เข้าแทบทุกรอบเลย เอาหมุนสุดท้ายไม่แตกนะคะ เอาล่ะหมุนฟรี 12 หมุนของเราได้เงินรางวัลไปที่ 328 บาทนะคะทุกคน เอาไปกันที่เคค่ะ เอาไปกันที่ผู้ชายนะคะ ไปต่อที่ลูกบอลค่ะ เอาไปที่ลูกบอลนะคะ ค่ะเงินรางวัลรอบนี้เราก็ได้กันไปที่ 904 บาทนะคะ เอา scatter มา 2 ตัวนะคะ มาดูว่ารอบนี้ตัวที่ 3 ของเราจะเข้าหรือเปล่า ตัวที่ 3 ไม่เข้าอ่ะทุกคน เอาไปกันครึ่งกระดานเลยนะคะ ต่อกันไปที่ขันค่ะ เอาตามกันไปที่ผู้ชายเลยนะคะ เงินรางวัลรอบนี้เราได้กันไปที่920 บาท 50 สตางค์นะคะ เอาไปกันที่ A ค่ะ เอา A มานะคะ ต่อไหม ไม่ต่ออ่ะทุกคน เอาไปกันที่ J แล้วก็ A นะคะ เอาผู้ชายมาทุกคน เงินรางวัลรอบนี้เราได้กันไปที่ 304 บาท 50 สตางค์นะคะ ก็โอเคอยู่นะ เอามา เอาไปกันต่อนะคะ เอาไปกันครึ่งกระดานเลยนะทุกคน เอาต่อกันไปที่ลูกบอลค่ะ ตามกันไปที่ J นะคะ เงินรางวัลได้กันไปที่ 338 บาท 50 สตางค์ค่ะ เอาล่ะทุกคนวันนี้ก็จะขอจบการเล่นเกมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ใครที่ชอบให้ลองมาเล่นเกมให้ดูแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ